สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoshi Fishing ครับผม วันนี้ก็พามาตกปลา บ่อเหมาครับผม บ่อ15บาร์ฟิชชิ่งครับผม ไปลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีไซส์ใหญ่ๆให้นะดูหรือเปล่าครับผม ไปลุ้นด้วยกันเลยครับ
ครับ กับปลานิล
เอา ไซส์ baby
ไซส์ปลาเค็มครับผม
วันนี้เราตบเด็กไปก่อนครับช่วงนี้ กินกันระเบิดระเบ้อเลยเนี่ย ทุนยังไม่ตั้งเลย ปั้นเหยื่อให้ทันกันนะ ทีมงานกำจัดปลาเค็ม นั่น เอา มีแต่ไซส์นี้เลยมั้งเนี่ย ถอนละ
น่าจะ50ตัวได้แล้ว
ครึ่งชั่วโมงเนี่ย มาถึงบ่อประมาณ 7:30 ครับผม วนหาทางเข้าอยู่ เขาทำถนนครับ ไม่ต่างกัน ใส่ปลาเค็มกันเลยทีเดียว เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยคัดอีกทีโอ้โหทีละสอง
ครับ กับปลาทู
บ่อนี้มาครั้งแรกนะครับเนี่ย ปั้นเหยื่อกันไม่ทันเลยทีเดียว <laughs> ใจเย็นพนม
ปล่อยบ้างครับจะเต็มกระชัง
นี่เพิ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจะเต็มกระชังแล้วเหรอ
โอ้
กินโหดมันโกรธใครมา
เมื่อวานมันหยุดด้วย
วันมันหยุดไม่มีคนมาให้อาหารครับบ่อหยุดครับ วันนี้เรามาให้เต็มที่ฮะ
ลากคัน เพิ่งวาง
ยังไม่ได้ ลากลงน้ำเลยเหรอ
ลากเลย
โอเค
ตะเพียนแน่นอน
ลงอีก พี่ทำไมกินระแวงระแวงเนี่ย กึดอึดอึดนี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
น่ะเห็นไหม ทูแพ็คอีกแล้ว
ปลาทูอีกแล้วครับผม
<laughs> ใส่ปลาเค็ม
ไม่จมเลยนะ
ลงปุ๊บเอาเลย เนี่ยเม็ดขึ้นนี่
อ่ะนี่ตัวใหญ่เม็ดขึ้น
อยู่ตรงไหนก็เงียบอ่ะพี่โอ้โหอะไรเนี่ย ย้อนแสงไงตอนนี้มันถ่ายซูมทุ่นไม่ได้เลย เย็นแบ็กสับเอาสับเอา
ซอยบ้านมันคนเยอะ เดินตั้งแต่ป้อมเลยนะ
เขาบอกจะเอามาอีกนะ แล้วสองเลยเหรอ โหดร้ายว่ะ
ปลาทูอีกแล้วครับท่าน
<laughs> ไซส์ใหญ่ไปไหนหมดครับ
ต้องเปลี่ยนเกมสู้แล้วไม่ไหวแล้ว ไซส์น่ารักเต็มเยอะเกิน
งัด 4-5 ไปดูมา ใส่ตะมุตะมิมากอะ จะหนีปลาเล็กออกไหมเนาะนี่ เพลินต้องแก้เกมนะครับ จาก 4-5 มาลงแล้ว ไม่ไหวครับจะหนีฝูงปลาเล็กออกไหม <laughs> ใส่น่ารักตะมุตะมิ ยังหิ้วขวดนมมาอยู่เลย ของพี่นี่กินเบามากเลย เหมือนจะไซส์ใหญ่แต่ไม่ใช่ แก้เกมนั่นแหละ วันนี้จะมีไซส์ใหญ่ไหม
แสดงว่าน้ำตื้น
ถึง2 เมตรไหมเมตรกว่า ปล่อยตกลอยไปก่อน พี่ถึงขั้นแมงน้ำมาเกาะคิดดูฮะ ไม่ถึง2 เมตรนะเมตรกว่า
ไม่ถึง
ขนาดกลางบ่อเกือบกลางนั่นน่ะ ใส่ไม้ตายลงเร็วแล้วหนีปลาเล็กก็ยังตามอีก ใส่ตะมุตะมิ
<laughs>
ใส่คิคุน่ารักเหลือเกิน เนี่ย ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง
บรรยากาศตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับ น่าจะได้ย้ายไปศาลาเขียวแล้วครับ
ไปไหนแล้ว
เฮ้ย
เอาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้โห ลงไปมันอมเลยนะ
โอ้ทุนหายกำไรหด
ทุนใหม่มาเนอะ
หมานะทุนนี้ กินจนท้องป่องไปแล้ว ส่งเหยื่อกันให้ทันครับตอนนี้ ชั่วโมงน้ำเดือด ใส่แว่น ทุนยังไม่ตั้งเลย บึ๊บเข้าไปเลย ถอนถอน ลงลงเดิน พาทัวร์แล้วเนี่ย มีแต่ไซส์นี้เลย ยังไงจะหนีออก รับประกันความบันเทิงครับ ดูแล้วมือจะเป็นระวิงแน่นอนอ่ะวันนี้
ขึ้นตามเลยนะ จิบชุดเล็ก
โอ้เอาแล้ว มีไซส์ baby ออกไหมเนี่ยวันนี้
นอนเรียบร้อย เบิด
เฮ้ย หนีไม่ออกนะ <laughs> ครับผมตอนนี้เราเปลี่ยนเหลี่ยมแล้วครับมาอยู่ท้ายบ่อแล้วครับ ตรงนู้นปลาเล็กมันเยอะครับ หนีก่อนไม่รู้จะหนีออกหรือเปล่าครับผม มาลุ้นด้วยกันครับ ปลาเล็กกวนครับตรงนู้นอะ ฝั่งกลางบ่อ แต่เราก็ยังหนีไม่ออก
ตะเพียนครับ
<laughs> หนีปลาเล็กมาเจอเล็กกว่าเปล่าไม่รู้ เฮ้ย ลงตะเพียนเหรอเนี่ย ใช่ละมั้ง เอาปลานิล
กินถอนไม่ใช่นะเยอะ มีเกล็ดดำมาเจอเกล็ดขาวน่ะ ลงสัก500ไม้คงได้ตัวอยู่มั้ง
ก็เยอะเกิน เชฟอีกแล้วครับนี่ท่าเดิมของเขา
โอ้ลล
ไซส์เล็กแต่ก็ยังได้เผาอยู่ครับ เผากินกันที่บ่อครับ นี้เซตต้มครับ พอได้เผาครับวันนี้คือเจ้าของบ่อเขาบอกครับไม่ได้ลงปลาแต่ก็ มานั่งดูทุ่น พังๆครับผมเรามีแต่ไซส์นี้แหละครับไซส์แว้น จระเม็ดก็มีครับแต่ว่ามันอยู่กลางบ่อ ระยะที่เราตกมันไม่ถึงครับ แต่ไซส์เนี้ย ก็ยังพอได้เผาอยู่ครับ ทำกินกันที่บ่อแล้วครับ นี่บรรยากาศบ่อ ได้ต้มได้เผาก็โอเคแล้วครับ เอาไปเยอะก็ กินไม่หมดแล้วครับแบ่งๆครับ จะดำหน่อย ไม่นิดนึง
มีไฟไหมเนี่ย
มี
นี่
เฮ้ยรอด เอาอีกแล้วครับเชฟเอา ให้เต็มเหนียวครับเชฟ พอแล้ว โอ้
ผงนัวครับผงนัว
อีกแล้วเหรอผงนัวอีกแล้วครับ
ใส่เยอะมันก็จะนัวเยอะหน่อยนะครับ
อ๋อ
มายังหาฝน
ถ้าบอกไม่บอกว่าพอนี่ก็ไม่พอดูแล้ว บรรยากาศบ่อยามเย็นครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผม นี่ของน้าเพลินครับผม มีแต่ไซส์แว้นทั้งนั้นเลย
สนุกตอนตกครับ ตอนคว้าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห
โอเคครับนี่ผลงานน้าเพลิน ลงกัน ไซส์แว้นทั้งนั้นเลย นี่ของผมครับ โอ้โห นี่ขนาดไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยกินนะเนี่ย บายแล้วครับ โอเคครับผม แบ็ค ลืมกระชังเขาวันนี้ โอ้โห ลืมกระชังยังดีที่ผมเอากระชังสำรองมาเผื่อด้วย โอเคครับผมผลงานนะแบ็คครับผม
ใครจะเอาก็เอาเด้อ
<laughs> ก็ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่มีให้กับช่องเล็กๆเสมอมาครับผม ก็ วันนี้ก็ถึงเวลากลับแล้วครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ